สามปีแต่งงานในนาม คืนนี้เขาเปิดห้องลับ ในห้องนั้นมีชีวิตของเธอทุกลมหายใจ กุญแจอยู่ในมือเธอ จะอยู่หรือจะพากย์ไทยลำโพงที่มีสัญลักษณ์คลื่นเสียงสามเส้นสาวแต่งงานในนามไร้รักผ่านไปสามปีซีอีโอที่ว่าเกลียดยิ่งติดเธอสุดท้ายตัดสินใจพิสูจน์รักแท้ ฝนเกาะกระจกเป็นเม็ดน้อย แสงเมืองสั่นริบหรี่หลังม่านเมฆ กลิ่นดินชื้นลอยเข้ามาในห้องสูง เธอยืนเงียบหน้าเงาสีดำของหน้าต่าง แหวนเย็นแนบข้อนิ้ว ข้อเท้าปวดตึงจากส้นสูงทั้งวัน ลมหายใจตีก้องในอก ปฏิทินบนผนังบอกเดือนที่สามของปีที่สาม แต่งงานในนาม พิธีที่สวยงามแต่ไร้ไออุ่น อาหารดีแต่มือเย็นชา โต๊ะยาวแต่ระยะห่างไม่เคยสั้นลง เขาเป็นซีอีโอที่แม่นยำ คำสั่งคมเหมือนมีด สายตาเป็นกระจกไม่สะท้อนใคร เกลียดเธอในแบบเงียบงันและสุภาพ สามปีสอนไม่ให้คาดหวัง เธอจดจำจังหวะรองเท้าเขาบนโถงหิน เสียงประตูดูดลมบอกเวลาที่เขากลับ กลิ่นน้ำหอมซีดาบอกอารมณ์ในวันนั้น แต่เดือนที่ผ่านมาเปลี่ยนเล็กน้อย แก้วชาที่วางรอเริ่มอุ่น ไฟในครัวสว่างก่อนเธอลงบันได สายตาเขาไม่คมเท่าเดิม วันนี้เขาขอให้ไปงานกาล่าด้วย คำเชิญสั้นและนิ่ง เธอพยักหน้าโดยไม่เอ่ยคำ หัวใจชั่งน้ำหนักมากกว่าชุดที่สวม ลิฟต์ส่วนตัวเลื่อนเงียบ ผนังสเตนเลสสะท้อนสายตาซ้อนกัน ปลายนิ้วเขาแตะหลังมือเธอเบา ไฟตัวเลขไต่ขึ้นช้าและแน่น ประตูลิฟต์เปิดสู่แสงระย้า โคมคริสตัลแตะประกายบนหัวคนจำนวนมาก กล้องถ่ายว่าเป็นจุดขาว กลิ่นน้ำหอมส้มขมผสมไวน์แดง พรมหนาดูดเสียงฝีเท้า ทำนองไวโอลินไหลเหมือนน้ำมืด แก้วแชมเปญกระทบกันแผ่ว คำทักทายลอยผ่านเหมือนควัน มือเขาวางที่แผ่นหลังเธอ แรงกดที่พาไปข้างหน้า ส่วนโค้งของฝ่ามือบอกตัดสินใจบางอย่าง ผิวเธอร้อนขึ้นใต้ผ้าซาติน เขาพาเลี้ยวผ่านม่านกำมะหยี่ ป้ายเล็กสีเงินบอกเขตหวงห้าม รหัสไฟสีเขียวกระพริบหนึ่งครั้ง ทางเดินด้านในเย็นจัดกว่าห้องจัดเลี้ยง ประตูบานหนักเลื่อนเหมือนชั้นหิน อากาศเย็นกัดผิวแขน กลิ่นกระดาษเก่าและหมึกจางปะทะจมูก เงาไฟนีออนเรียงเป็นแนวตรง ห้องทำงานส่วนตัวเงียบ พื้นไม้เข้มสะท้อนขอบรองเท้า โต๊ะหินสีดำราบเรียบเหมือนผิวน้ำ กล่องกำมะหยี่ตั้งเดี่ยวกลางแสงขาว ป้ายโลหะเล็กสลักคำพิสูจน์รักแท้ ตัวหนังสือกัดเข้าแสงจนวาบตา เธอยกฝากล่องด้วยมือสั่นเล็กน้อย เสียงบานพับบางเฉียบเฉือนความเงียบ ข้างในเป็นกุญแจเงิน บัตรเข้าห้องสีงาช้างไม่ระบุชื่อ ซองจดหมายบางสามซอง ขอบกระดาษคมแตะปลายนิ้วจนชืด เขาไม่พูด สายตาบอกให้ตาม เธอวางกล่องกลับตำแหน่งเดิม ไหล่ตึงแต่ขาเดินตามอย่างมั่นคง เครื่องสแกนชีวภาพรอที่ผนังกระจก แสงสีน้ำเงินกวาดผ่านดวงตาเธอ เสียงติ๊ดดังสั้นและชัด ประตูซ้อนเปิดอีกชั้นเหมือนเปลือกหอย พื้นกระจกเย็นชะลอฝีเท้า เส้นเลือดฝ่าเท้าขยายตัวใต้แรงกด ลมหายใจเธอสั้นลงตามองสาไฟ คอเสื้อแน่นจนได้ยินเสียงผ้าเสียดผิว ห้องเก็บข้อมูลส่วนลึกเผยตัว ผนังฝั่งซ้ายเต็มไปด้วยภาพถ่ายของเธอ จากร้านกาแฟเล็กริมถนนถึงป้ายรถเมล์เก่า จากเสี้ยวยิ้มในครัวถึงเงาหลังในฝน ใบเสร็จร้านขนมเย็บติดด้วยหมุดทอง ตั๋วหนังขาดครึ่งตรงวันที่เธอไปคนเดียว กระดาษโน้ตลายมือเธอในคืนที่ป่วย ถุงยาจากคลินิกถูกเก็บไว้ทั้งรอยพับ กลิ่นกระดาษแห้งคละกลิ่นน้ำหอมเขา ความทรงจำถูกจัดวางเป็นนิทรรศการส่วนตัว เธอรู้สึกเหมือนยืนอยู่กลางชีวประวัติที่ไม่ขออนุญาต เสียงหัวใจดังเท่าระบบระบายอากาศ เขายืนเงียบด้านหลัง ลมหายใจอุ่นเคลือบต้นคอ ความใกล้ทำให้ผิวเกิดไฟฟ้าอ่อน เงาของเขาทอดทับเงาเธอพอดี ตู้กระจกขวาแขวนชุดแต่งงานสีงาช้าง ขนาดพอดีกับสัดส่วนของเธอ สายริบบิ้นสั่นช้าในลมเครื่อง ใต้ตู้มีซองอีกสองซองที่หนากว่าเดิม ซองหนึ่งปั๊มคำหย่า อีกซองปั๊มคำอยู่ บนโต๊ะหินวางสัญญาโอนหุ้นทั้งหมดให้ชื่อเธอ ตัวเลขมีน้ำหนักมากกว่าหินทั้งห้อง หน้าจอกระจกกลางห้องสว่างขึ้น ตัวเลขนับถอยหลังปรากฏ เวลาหนึ่งนาทีหมุนช้าแต่บีบคอ เส้นเลือดขมับเต้นตามจังหวะตัวเลข เหงื่อเย็นซึมหลังคอ ริมฝีปากแห้งจนต้องกลืน รสเหล็กจางจากการกัดริมฝีปากเผลอ กลิ่นน้ำหอมเขาเข้มขึ้นเมื่อเขาขยับใกล้ ปลายนิ้วเธอแตะแถบสีแดงบนโต๊ะ ไฟเปลี่ยนเป็นสีขาวนวล ประตูเล็กด้านข้างแตกแสงอีกบาน เสียงกลไก่เล็กดังเหมือนนาฬิกาหัวเตียง ในช่องนั้นมีกล่องไม้เก่า ขอบลอกเป็นเสี้ยน ฝาปิดด้วยสายหนังซีด ตราประทับครอบครัวเธอโปะอยู่กลางฝา หัวใจเธอร่วงลงส้นเท้า ภาพบ้านวัยเด็กไหววูบขึ้นมา กลิ่นมะลิจากลานบ้านแทรกผ่านความจำ เสียงจากจันตอนบ่ายโผล่มาท่ามกลางไอเย็น เขายื่นกุญแจเงินเมื่อครู่ให้เธอ เธอรับโดยไม่แตะมือเขา ผิวโลหะเย็นเหมือนน้ำในแก้วน้ำแข็ง คีเวกัดเส้นประสาทฝ่ามือ ตัวเลขนับเหลือสามสิบวินาที ไฟห้องหรี่ลงหนึ่งระดับ เสียงรองเท้าเธอกระทบพื้นกระจกเป็นจังหวะช้า ส้นรองเท้าส่งแรงสั่นขึ้นกระดูกหน้าแข้ง เธอสอดกุญแจเข้ารูกล่องไม้ ความฝืดแรกเริ่มต่อต้าน เสียงคลิกเบาเหมือนข้อเท้าเข้าที่ ฝากล่องเปิดขึ้นพร้อมแสงสลัวข้างใน ชิ้นผ้าทมือสีครีมพับเป็นชั้น กลิ่นฝุ่นบ้านเก่าลอยขึ้นทันที ใต้ผ้ามีสมุดบันทึกปกหนังของเธอสมัยมัธยม หน้าปกมีรอยลายมือที่เธอจำได้ ข้างสมุดคือแหวนเงินเรียบอีกวง ขนาดเดียวกับนิ้วขวาเธอ ขอบในสลักวันที่เริ่มแต่งงาน และประโยคสั้นที่อ่านได้ด้วยผิวหนังมากกว่าสายตา กระแสไฟฟ้าบางวิ่งผ่านต้นแขน ความอุ่นค่อยๆขึ้นบริเวณหัวใจ ความกลัวและโกรธปะทะกันจนคลื่นสั่น คอเสื้อแน่นจนเธอได้ยินเสียงได้ตึง หน้าจอกลางห้องเริ่มถามยืนยัน ปุ่มสองปุ่มเต้นแสงบนกระจก คงอยู่หรือแตกสัญญา นิ้วเธอลอยเหนือผิวกระจกโดยไม่แตะ เขาขยับใกล้จนเธอได้ยินชีพจรเขา จังหวะหนักและมั่นคง ไหล่เขาไม่แตะตัวเธอแต่เงาเขาคลุมทั้งลำตัว กลิ่นหายใจเขาผสมกลิ่นหนังจากสมุด เวลาเหลือสิบห้าวินาที แสงกระพริบทำให้ภาพในหัวคมชัดเกินจริง เธอมองผนังที่เต็มด้วยเธออีกครั้ง ความคิดเริ่มรวบรวมเป็นก้อนแข็งในอก เธอยกสมุดออกจากกล่อง กระดาษหน้าแรกมีรอยคราบน้ำฝนเก่า ตัวอักษรเธอเขียนว่าขอให้รักเป็นทางเลือก หมึกซีดแต่คำยังคงเจ็บเหมือนใหม่ เสียงระบบดังเตือนครั้งสุดท้าย มือเธอหลุดจากขอบสมุดไปวางบนผิวกระจก ความเย็นของกระจกกัดเนื้อปลายนิ้ว สายตาเธอช้อนขึ้นเจอแววตาเขาในเงา เลขห้าวินาทีลอยอยู่กลางอากาศ ลมหายใจเธอชะงักกลางทาง โคมไฟเหนือศีรษะกระพริบเป็นจังหวะเสมอ แรงสั่นเล็กใต้เท้าบอกเครื่องจักรกำลังรอคำตอบ เธอขยับนิ้วไปยังปุ่มที่สว่างกว่า ข้อนิ้วสั่นจนแหวนขูดกระจกเป็นเสียงสั้น ในมุมห้องประตูแคบอีกบานเริ่มเลื่อน แสงจากด้านในแตกออกเป็นลิ่มคมตรงหน้าเธอไป แสงบาดตาเป็นเส้นยาวบนพื้นกระจก ฝุ่นลอยวนเหมือนดาวเล็กในอากาศเย็น กลิ่นโลหะอุ่นจากกลไกใหม่ เสียงมอเตอร์แผ่วใต้ผนังตอบกันเป็นจังหวะ ห้องในสุดเล็กและยาว ชั้นเหล็กเรียงชิดผนัง เครื่องเทปรีคู่สีควันบุหรี่ตั้งกลางโต๊ะไม้ ไฟสีแดงเล็กๆโชติช่วงเหมือนตาเดียวที่ไม่กระพริบ ริบบิ้นเทปขึงตึงผ่านหัวอาน เสียงเสียดบางลูกผิวแก้วหู กลิ่นฝุ่นร้อนปะทะปลายจมูก ผิวแขนเธอลุกเป็นจุดจากลมเย็นเป่าตรง ริวหมุนขึ้นเอง เสียงคลื่นสถิตแตกเหมือนฟ้าไกล ตามด้วยเสียงผู้ชายแก่ที่เธอจำลมหายใจได้ คำเรียกสั้นที่เคยดังในลานบ้านเก่า หัวใจเธอหลุดคิว ปลายลิ้นได้รสเหล็กจากริมฝีปาก นิ้วมือกำแหวนจนผิวเป็นรอยกลม ดวงตาร้อนแต่ไม่ยอมไหล บนโต๊ะอีกด้านวางซองสองสี ซองงาช้างปั๊มคำอยู่ ซองดำปั๊มคำไป ปลายซองมีปากกาชีวภาพเสียบพร้อมใช้งาน หน้าจอกลางห้องหยุดที่ห้าวินาที ตัวเลขค้างเหมือนคนกลั้นหายใจ เครื่องอ่านชีพจรเงียบลงครึ่งเสียง แสงเหนือศีรษะนิ่งเหมือนสาบาน เขายืนที่กรอบประตู เงาของเขายาวมาถึงปลายเท้าเธอ ลมหายใจเขาหนักแต่คุมจังหวะ คอเสื้อเขาขยับทีละมิลลิเมตร ด้านข้างเป็นกำแพงจอพาพย่อย ภาพบ้านเงียบที่เธออยู่สามปีถูกตัดต่อเรียง มือเธอกวาดโต๊ะในเช้าวันป่วย เธอยืนมองฝนในคืนที่ไม่มีใครกลับ ผิวเธอชาแบบอุ่น เหมือนน้ำร้อนสาดลงก้อนหินเย็น เสียงรองเท้าตัวเองดังเกินจริง ส้นสูงกดลงพื้นเหมือนปักหมุดทวงความจริง เขาขยับเข้ามาหนึ่งก้าว ความร้อนจากลมหายใจแตะไหล่ซ้าย คำแรกของเขามาช้าและสั้น ให้เธอเลือก คำลอยค้างอยู่ระหว่างผิวกับกระดูก หนักพอให้ไหล่ลดลงครึ่งนิ้ว เบาพอให้หัวใจพุ่งขึ้นอีกจังหวะ อากาศทั้งห้องเอนเข้าหานิ้วเธอ เธอเอื้อมไปที่ซองงาช้าง ปลายนิ้วสั่นจนเสียงกระดาษครูด ปลายลายมือบนผนึกนูนแตะผิวอย่างตั้งใจ อุณหภูมิปลายนิ้วเพิ่มขึ้นทีละน้อย เครื่องเทปหมุนข้ามรอยต่อ เสียงในอดีตเอ่ยให้ดูใต้โต๊ะไม้ เธอก้มลง ความเย็นจากพื้นกระจกพุ่งขึ้นกระดูกไหปลาร้า กล่องโลหะบางติดแม่เหล็กซ่อนอยู่ ขอบคมเฉือนนิ้วจนแสบแต่ไม่มีเลือด ภายในเป็นกุญแจอีกดอกสั้นและแบน บนดอกสลักรูปดอกมะลิสองกลีบ เธอสอดกุญแจเข้าร่องชั้นลับ ผนังเลื่อนไปหนึ่งช่วง กลิ่นมะลิสดแรงขึ้นอย่างไม่สมเหตุ พัดลมใบเก่าหมุนเครือดังกุกกัก ห้องเล็กใหม่เผยตัวเหมือนกรอบรูป พื้นไม้สีอ่อนขัดจนขึ้นเงา พรมเก่าแบบเดียวกับบ้านวัยเด็ก โคมไฟผ้ากลมให้แสงอุ่นจัดในวงแคบ ตรงกลางตั้งโต๊ะเตี้ย มีสมุดทะเบียนบ้านเก่าที่หายไปตั้งแต่ไฟไหม้ บัตรบ้านหลังนั้นในชื่อเธอคนเดียว และกุญแจบ้านจริงไม่ใช่พิธี ด้านข้างคือกรอบรูปแต่งงานภาพเดียว เธอยืนกับเขาในวันที่ยิ้มไม่ถึงตา มุมกรอบติดชิ้นกระดาษใหม่ มีวันเวลาวันคืนพิสูจน์ที่เริ่มนับ เสียงระบบเตือนกลับมาหนึ่งจังหวะ ตัวเลขบนหน้าจอขยับจากห้าเป็นสี่ สายตาเขาไม่นิ่งเป็นครั้งแรก ปลายนิ้วเขากำจนข้อนิ้วขึ้นเส้น เธอหยิบปากกาชีวภาพ ปลายปากกาวาวเหมือนหยดน้ำแข็ง ไฟเล็กที่ก้านสว่างเมื่อแตะผิวมือ กลิ่นหมึกสะอาดตัดกลิ่นฝุ่นเทปจนชัด จอภาพด้านหลังสลับขึ้นอีกหน้า มีเอกสารบริจาคในนามไม่ระบุผู้ให้ วันที่ตรงกับคืนที่แม่เธอรอด ลายเซ็นเป็นตัวพิมพ์ที่เธอเห็นทุกเช้าในข่าว ต้นคอร้อนวูบ ต้นขาตึงเหมือนเชือกดึงจากสองทาง ลมหายใจสั้นและหนักสลับกัน ปลายผมแตะผิวแก้มจนคันวาบ เขาเอ่ยอีกครั้ง ไม่ต้องตอบเพื่อฉัน เสียงนั้นราบแต่ปลายสั่นน้อยจนจับได้ แววตาเขาไม่เงาเหมือนวันแรกอีกแล้ว เธอวางปลายปากกาบนกระดาษคำอยู่ แรงสัมผัสทำให้เครื่องอ่านดังรับ เส้นแรกเริ่มลากเหมือนมีคนช่วยพยุง ภาพชีวิตบนกำแพงสั่นเล็กน้อยเหมือนรับรู้ ในเงามุมห้องประตูแคบอีกบานสั่น ล็อกดิจิทัลกระพริบสั้นสามครั้ง อักษรใหม่ปรากฏบนบานโลหะ คำเดียวที่เธอไม่เห็นมานานคือบ้าน เสียงหัวใจเธอทับเสียงเครื่องยนต์ทุกตัว เส้นหมึกยังไม่ถึงปลายบรรทัด ฝ่ามือชื้นจนแสงสะท้อนแตกเป็นเส้น เงาเขาเลื่อนมาชนเงาเธอเต็มแผ่นพื้น เสียงหัวใจสองคนชิดกันจนกลืน แสงบนพื้นยังสั่นตามตัวเลข หมึกยังคาเส้นสุดท้าย เงาเขาทับเงาเธอเป็นรูปเดียว เธอยกสายตาขึ้น คำว่าบ้านยังเรืองอยู่บนประตูแคบ นิ้วเธอกดลากเส้นจนจบ เสียงติ๊ดดังใสเหมือนแก้วใสกระทบกัน ตัวเลขหายไป ไฟห้องปรับเป็นแสงอุ่น จอภาพบนผนังดับลงเหมือนยอมถอย รูปภาพเธอละลายกลายเป็นพื้นสีเรียบ เขาวางอุปกรณ์ควบคุมบนโต๊ะ ฝ่ามือเปิดเผยแบบคนยอมหมด คำสั้นและชัดออกจากลำคอ ขอโทษ เธอไม่ถอย หัวไหล่ตั้งตรง ปลายนิ้วยกสมุดวัยเด็กแนบอก ลมหายใจยาวหนึ่งครั้งพาเสียงในอกสงบ เธอเอื้อมไปหยิบแหวนเงินเรียบ โลหะอุ่นจากไอมือ ลายสลักวันที่แต่งกลายเป็นร่องทางใหม่ เธอสวมที่นิ้วขวาเอง เธอชี้ไปที่กำแพงว่าง ขอความจริงมาก่อนของขวัญ ขอเสรีภาพมาก่อนความใกล้ ขอสัญญาที่ทำได้จริง เขาพยักหน้า ดวงตาไม่หลบ เขายกมือแตะเครื่องลบถาวร แสงแดงเปลี่ยนเป็นขาวนิ่ง ข้อมูลหายไปเงาเดียว ห้องเบาขึ้นเหมือนมีคนเปิดหน้าต่าง กลิ่นฝุ่นหายไปเหลือเพียงกลิ่นไม้ใหม่ เสียงระบบลดลงเป็นลมหายใจ ประตูคำว่าบ้านเลื่อนเปิด ลมอุ่นพัดกลิ่นมะลิเข้ามา พื้นไม้สีอ่อนรองรับฝ่าเท้า แสงสีทองตกบนกรอบรูปว่างที่รอภาพใหม่ บนโต๊ะเตี้ยวางกุญแจบ้านจริง ตราประทับชื่อเธอฝังในโลหะ เขาผลักกุญแจมาตรงหน้า ดวงตาเขาเสมอขอบโต๊ะ ฉันรับเธอในฐานะคนเสมอกัน เขาเอ่ยช้าและตรง หุ้นทั้งหมดที่วางไว้ยังอยู่ แต่สิทธิ์ในหัวใจต้องได้รับอนุญาตจากเธอ เธอวางสมุดลง หลังตรง คางยกขึ้นเล็กน้อยเท่าศักดิ์ศรี เธอรับกุญแจด้วยน้ำหนักมือที่มั่นคง เธอเดินนำหนึ่งก้าว ส้นรองเท้าสัมผัสพื้นไม้เกิดเสียงสั้นและใส ลมหายใจเข้าลึกกว่าที่เคย หน้าอกคลายจากเชือกที่มองไม่เห็น เขาตามห่างหนึ่งช่วงแขน ไม่แซง ไม่แตะ แต่พร้อมยื่นมือเมื่อเธอหันมา เธอหยุดตรงกรอบรูปว่าง หยิบปากกาชีวภาพขึ้นอีกครั้ง เขียนคำแรกบนขอบกระดาษ อยู่ เธอเงยหน้าสบตาเขา ขอบตาร้อนแต่แห้ง เสียงไวโอลินจากห้องนอกไหลเข้ามาเบา ฝนด้านนอกกลายเป็นกลิ่นดินสะอาด ฉันอยู่ด้วยเงื่อนไขของฉัน เธอพูดชัด บ้านนี้จะไม่ซ่อนเธออีก ความรักนี้จะไม่ขังใครอีก เขายิ้มแบบคนปล่อยของหนัก ไหลลดลงทีละเส้น เขาถอดนาฬิกาแล้ววางบนโต๊ะ เวลาในห้องนี้ให้เธอกำหนด เธอเปิดหน้าต่างบานเล็ก ลมค่ำพัดใบมะลิสั่นเป็นเสียงกรุงกริ๋ง แสงเมืองละลายเป็นเส้นสบายตา ความเงียบกลายเป็นเพื่อนที่ดี เขาคุกเข่าระดับสายตาเธอ ไม่ได้วิงวอน แต่รับฟัง ใจที่เคยแข็งค่อยๆเรียนรู้การอ่อนโยน เธอยื่นมือขวาพร้อมแหวนเงิน เขาจูบหลังมือเบา ไออุ่นแตะผ่านโลหะเข้าผิว หัวใจสองดวงจับจังหวะเดียวกันโดยไม่บังคับ ไฟในห้องหรี่ลงเป็นแสงบ้าน พรมเก่าอุ้มเสียงเท้าให้เบา โต๊ะเตี้ยรอแก้วชาใบแรกของค่ำคืนนี้ กลิ่นมะลิผสานกลิ่นหมึกบนคำว่าอยู่ เธอหมุนกุญแจที่ประตูนอกสุด เสียงคลิกดังใสเหมือนคำยืนยัน ข้างนอกฝนหยุดสนิท ฟ้ายามค่ำเปิดทางให้ดาวเม็ดเล็ก เขายืนขึ้นเคียงกัน ระยะห่างเท่าลมหายใจสบาย มือซ้ายของเธอจับลูกบิด มือขวาของเขาเปิดไฟโถงด้วยแสงอุ่น ทั้งคู่ก้าวออกจากห้องเก็บอดีต ผ่านทางเดินที่เคยเย็นจนชา อากาศใหม่ต้อนรับเหมือนผ้าห่มสะอาด เมืองทั้งเมืองเหมือนขยับให้ที่ว่างหนึ่งผืน ลิฟต์เลื่อนลงด้วยเสียงนุ่ม เธอเอนศีรษะกับผนังเย็นพอดี เขายืนข้างๆแบบไม่บังเงา นิ้วเธอกระชับกุญแจที่มีคำว่าบ้าน ประตูลิฟต์เปิดสู่โถงเงียบ พนักงานปิดไฟงานกาล่าไปแล้ว พื้นพรมชื้นจากรองเท้าคนก่อนหน้า แต่มุมหนึ่งยังมีกลิ่นดอกส้มขมหลงเหลือ เขาส่งเสื้อคลุมพาดบ่าเธอ น้ำหนักผืนผ้าเท่าความเอาใจใส่ เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้น ลบหมายเหตุเดียวนั้นที่เคยเขียนคำว่าพัก หน้าจอสะท้อนดวงตาเธอใส เธอพิมพ์บันทึกใหม่ คำสั้นๆสามคำ เริ่มที่บ้าน เขาเปิดประตูรถคันเดิม เครื่องยนต์ติดด้วยเสียงเบา เธอนั่งโดยไม่รีบร้อน เขาคาดเข็มขัดแล้วมองเธอครั้งหนึ่ง ไปส่งที่บ้าน เขาพูดเท่าที่จำเป็น เธอยิ้มที่มุมปาก เมืองค่อยๆถอยหลังบนกระจก ถนนเปียกสะท้อนไฟเป็นริ้วทอง ลอบบทน้ำเป็นเส้นดนตรี ลมหายใจทั้งสองเข้ากันอย่างง่าย คำที่ไม่จำเป็นหล่นหายไปตามทาง เมื่อรถเลี้ยวเข้าซอยมะลิ กลิ่นจากรั้วไม้บินเข้ามาเอง เธอก้าวลงพร้อมกุญแจในมือ ประตูบ้านเก่ารอด้วยเงาอุ่น เธอหันไปหาเขา สายตาไม่ขอบคุณแบบห่างเหิน แต่เชิญให้ยืนในแสงเดียวกัน คืนนี้ไม่ต้องพิสูจน์อะไรอีก เขายิ้มรับโดยไม่ก้าวล้ำ ยืนรอที่บันไดหนึ่งขั้น เธอเสียบกุญแจ เสียงคลิกดังเป็นชื่อใหม่ของทั้งคู่ ไฟระเบียงสว่างพอดี เงาบนพื้นหลอมเป็นรูปเดียวอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะใครทับใคร แต่เพราะยืนข้างกันอย่างเท่ากัน ประตูเปิด ความเงียบในบ้านยอมให้เสียงหัวใจเข้าไปก่อน ลมอุ่นพาใบม่านไหว คืนยาวพอสำหรับคำว่ารักที่ไม่ต้องขังใคร